ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนเนี่ยจานจะคุยแล้วนะ
อืม เชี่ย
อีน้อย
กูว่ากูไปไม่ทันแน่เลยว่ะ ช่างมันเถอะ
เมื่อคืนมึงไปไหนมาวะ
เออน่ะ
มึงไปนั่งทำของขวัญให้ไอ้เจี๊ยบมันอีกแล้วใช่ปะ
เออ
มึงคิดเหรอว่าทำอย่างนี้แล้วไอ้เจี๊ยบจะสนใจมึงอะ
ก็กูชอบเจี๊ยบอ่ะ เจี๊ยบมันทั้งหล่อ ทั้งเท่
ดูสารรูปมึงด้วย มึงคิดเหรอว่าใครเขาจะชอบมึงลงวะ กูว่านะ มึงหยุดเถอะ เสียเวลาว่ะ
กูก็คิดอยู่
ว่าจะเลิกชอบใช่ปะ
ว่าจะบอกชอบเขาตอนวันเกิดเขาเนี่ยแหละ
งั้นกูขออะไรอย่าง ถ้ามันไม่ชอบมึงกลับอ่ะ มึงต้องเลิกชอบมันนะ
เออ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะมึงต้องช่วยให้กูได้เข้าใกล้เจี๊ยบนะ เจี๊ยบ
เอ้าน้อยน่ะ
เออ Happy Birthday นะ
ขอบคุณนะ คือแบบวันเนี้ยเราได้ของเยอะมากเลยไม่รู้จะเอากลับบ้านไงด้วย
เออเจี๊ยบ
งั้นเราขอตัวก่อนนะ
ไปยัง เออเดี๋ยวก่อน
ว่าไง
เราชอบเจี๊ยบนะ
น้อยหน่า เราจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างเธออะ ไม่เหมาะสมกับเป็นแฟนเราหรอก ขอตัวนะ
เป็นไงมั่ง
อย่าพูดถึงเลย
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายอะไร แม่งโคตรแย่เลยว่ะ
เสียใจปะร้องไห้กับกูได้นะ
ไม่อ่ะ กูเสียดายเวลามากกว่า เสียดายควิซที่ไม่ได้ไปสอบ
ดีละ งั้นปะไปกินขนมกันเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
อุ๊ย
เฮ้ย มึงเนี่ยนะ
How long I haven't seen you for a while. How long since the day we met? 'Cause you are the only one for me.